มาต่อกันที่การส่งเสริมสุขภาพสตรีและเด็กกันค่ะ ศูนย์อนามัยที่ 7 และคณะทำงานด้านการส่งเสริมสุขภาพสตรีและเด็กปฐมวัย เขตสุขภาพที่ 7 จัดงานมหกรรมอัศจรรย์ 2,500 วัน สานพลังเครือข่าย สร้างแม่และเด็กสุขภาพดี ส่งเสริมการพัฒนาสตรีและเด็กปฐมวัย ในช่วง 2,500 วันแรกของชีวิต นายแพทย์ชาตรีเมธาธราทิพย์ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น เป็นประธานเปิดงานมหกรรมมหัศจรรย์ 2,500 วัน สานพลังเครือข่ายสร้างแม่และเด็กสุขภาพดี ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในชุมชนและท้องถิ่น ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือกลุ่มเด็กปฐมวัย 6 กระทรวง ได้แก่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงแรงงาน และกระทรวงสาธารณสุข ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพคนตลอดช่วงชีวิต เป้าหมายเพื่อส่งเสริมเด็กปฐมวัย ของไทยนะคะให้เติบโตเต็มศักยภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ กฎหมาย และนโยบายที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการมีส่วนร่วมแบบไร้รอยต่อทุกระดับ ในร้อยแก่นสารสิน โดยการยกระดับการดำเนินงานมหัศจรรย์ 1,000 วันพลัสสู่ 2,500 วัน ผ่านกลไกความร่วมมือ ตลอดจนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในชุมชนและท้องถิ่น
ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น พร้อมคณะทำงานด้านการส่งเสริมสุขภาพสตรีและเด็กปฐมวัย เขตสุขภาพที่ 7 เห็นความสำคัญในการบูรณาการงานพัฒนาเด็กปฐมวัยแบบไร้รอยต่อ 6 กระทรวง ภายใต้กรอบการบูรณาการความร่วมมือ การพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต 5H ซึ่งประกอบไปด้วย 1. Heart นะครับหรือว่าจิตใจดีมีวินัย 2. Head เก่งคิดวิเคราะห์เป็น 3. Hand ใฝ่เรียนรู้มีทักษะ 4. Health สุขภาพอนามัยดี สุขภาพแข็งแรง และ 5 นะครับ High Tech ทันสมัยก้าวหน้ารู้เท่าทันเทคโนโลยี โดยการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างรอบด้านตั้งแต่ในครรภ์จนถึงอายุ 5 ปี หรือ 2,500 วันแรกของชีวิต โดยคำนึงถึงคุณภาพความเท่าเทียม และความจำเป็นขั้นพื้นฐานของเด็กปฐมวัยครับ